นี่ก็ อาบน้ำและเช็คเอาท์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่
มันผิดแผนไปหมด ก็เดินเที่ยวเอา
อืม ใช่ เพราะว่าฝนดูดิ ยังตกไม่หยุด แล้วก็พี่ที่โรงแรมบอกว่าวันนี้สงสัยถ้าจะทั้งวันนะฮะ
ใช่เพราะฝนแบบเนี้ยเหมือนตกนานอยู่แล้วแหละ
เพราะงั้น เราก็เลยต้องเปลี่ยนแผนอย่างฉับพลันจากเดิมที่เอออะขี่มอไซค์จะไป
ไปไหนดีกว่าตอนเนี้ยฝนตกหยุดอย่างเงี้ยที่อยู่ที่เนี่ยไปเที่ยวไหน
ไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ดีกว่า
อะไรนะ
ไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์
อ๋อพิพิธภัณฑ์
อืม
ใช่แล้วครับ เมื่อออกไปเที่ยวกลางแจ้งไม่ได้ก็คงไม่มีที่ไหนที่จะสามารถหลบฝนได้ดีเท่ากับพิพิธภัณฑ์แล้วล่ะครับ และที่แรกที่เราจะเดินทางไปก็อยู่ห่างจากโรงแรมของเราแค่เพียงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นเอง กับพิพิธภัณฑ์ภูเก็ตไทยหัว ในอดีตนะครับ สถานที่แห่งนี้ก็เคยเป็นโรงเรียนสอนภาษาจีนแห่งแรกของจังหวัดภูเก็ตครับ ซึ่งก่อตั้งโดยชาวจีนฮกเกี้ยนที่อพยพเข้ามาอยู่ที่นี่นั่นเอง อาคารที่เห็นด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นอาคารที่ก่อสร้างในแบบสไตล์ชิโนโปรตุกีสครับ โดยสร้างขึ้นตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครับ และหากสังเกตบริเวณหน้าจั่วของอาคารนะครับ ก็จะมองเห็นรูปค้างคาวแดง ซึ่งเขาตั้งใจสื่อให้เห็นถึงความรู้คือโชคอันยิ่งใหญ่นะครับ ให้ทุกคนตระหนักถึงการให้ความรู้แก่บุตรหลานนั่นเองครับ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ข้างในพิพิธภัณฑ์แล้ว เราก็เสียค่าเข้าชมอันนี้นะมีบัตรเข้าชม ค่าเข้าชมคนไทยผู้ใหญ่คนละห้าสิบบาทเท่านั้นเอง แล้วก็พิพิธภัณฑ์นี้เนี่ยพอเข้ามาแล้วก็อย่าเพิ่งหลงไปห้องอื่น เพราะว่า ห้องที่หนึ่งห้องแรกเนี่ยมันอยู่ที่ชั้นบน เพราะฉะนั้นเราก็จะขึ้นมาที่ชั้นสองของตัวบ้านก่อนนะจ๊ะ
ภายในพื้นที่บ้านทั้งสองชั้นนะครับ ก็ได้ถูกจัดสรรออกเป็นห้องนิทรรศการต่างๆ ถึง สิบสี่ ห้อง โดยบอกเล่าเรื่องราวของชาวจีนตั้งแต่ครั้งที่อพยพจากแผ่นดินใหญ่เข้ามาอาศัยอยู่ในแผ่นดินไทยครับ เมื่อผู้คนเริ่มมีจำนวนมากขึ้น ก็ทำให้เกิดการรวมตัวกันเป็นกลุ่มองค์กร เป็นชุมชน ไปจนถึงการจัดตั้งเป็นโรงเรียนสอนภาษาจีนแห่งนี้นั่นเองครับ เนื้อหาภายในนิทรรศการนะครับ ก็ได้บอกเล่าตั้งแต่ผู้อุปถัมภ์ก่อตั้งโรงเรียน ครูใหญ่ ไปจนถึงบุคคลที่คู่ควรแก่การยกย่องเชิดชูครับ แล้วก็ยังมีการแสดงตำรับตำราหนังสือเรียนภาษาจีนที่ใช้กันตั้งแต่เมื่อครั้งอดีต ไปจนถึงกิจกรรมต่างๆนะครับ ที่นักเรียนในโรงเรียนจะได้ทำร่วมกันครับ แต่ที่เล่ามาทั้งหมดนะครับ ก็ยังไม่ใช่หัวใจสำคัญของการเรียนการสอนที่นี่ครับ เพราะว่าที่นี่เขาเน้นในเรื่องของการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม รวมไปจนถึงปรัชญาในการใช้ชีวิตครับ นอกจากนี้นะครับ ภายในพิพิธภัณฑ์ก็ยังมีการจัดแสดงเรื่องราววิถีชีวิตความเป็นอยู่ ขนบธรรมเนียมประเพณีไปจนถึงเครื่องแต่งกายของชาวภูเก็ตพื้นเมืองครับ และสำหรับใครที่ชอบเรื่องราวของสถาปัตยกรรมการก่อสร้างนะครับ ภายในพิพิธภัณฑ์ก็ได้มีการจัดทำแผนที่แสดงที่ตั้งของอาคารเก่าหลังต่างๆ รวมไปจนถึงบ้านของชาวภูเก็ตแบบแท้ๆที่เรียกว่าผ่าข้างในมาให้ดูกันแบบชัดๆเลยครับ
เราจะมาเล่นเกมกันนะครับ เราจะถามว่าประโยคที่คุณได้ยินต่อไปนี้เขาพูดว่าอะไร
Hello my friend เป็นไงบ้างล่ะเพื่อนไม่ได้พบกันเลยตั้งแต่จบจากปีนัง นั่งเรือมาตั้งแต่ภูเก็ต
เนี่ยงานเยอะมากนะ
ว่ากลับมาช่วยอาป๋าทำเหมือง
ว่าเป็นไป
ทำข้างในก่อสร้าง
ทำอยู่แผนกก่อสร้าง
อ่ะ คิดว่าเขาพูดว่าอะไรนะ คิดว่าเขาพูดว่าอะไร
เขาขอทักทายว่าสบายดีไหมงานเยอะมากอยู่แผนกก่อสร้างเขาตอบประมาณนี้
เฉลยมันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพึ่ง เฉลยมันคือเขาพูดว่า Hello my friend เป็นอย่างไรบ้างล่ะเพื่อน ไม่ได้พบกันเลยตั้งแต่จบจากปีนัง นั่งเรือมาติดต่อการค้าที่ภูเก็ต หรือเรากลับมาช่วยป๋าทำเหมืองเข้ามาข้างในก่อนสิก่อสร้างอะไร
และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของชาวภูเก็ตที่คุณจะได้เรียนรู้จากที่นี่ครับออกจากพิพิธภัณฑ์ภูเก็ตไทยหัวนะครับ เราเดินย้อนกลับมาทางเมืองเก่าประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ เมตร ก็จะมาเจอกับอีกหนึ่งพิพิธภัณฑ์ครับ นั่นก็คือพิพิธภัณฑ์โรงแรมถาวรนั่นเอง พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ ก็ตั้งอยู่ภายในโรงแรมถาวรเลยครับ มองเห็นได้ง่ายเลยเป็นตึกสูงริมถนนนะครับ ดูจากภายนอกเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นอาคารเก่าๆ ไม่ค่อยมีผู้คนคึกคักสักเท่าไหร่นะฮะ แต่ในอดีตนะครับ โรงแรมแห่งนี้เปรียบเสมือนความรุ่งเรืองของจังหวัดภูเก็ตเลยทีเดียว เพราะเป็นโรงแรมแห่งแรกๆนะครับ แล้วก็เปิดให้บริการมากว่า ห้าสิบ ปีแล้วล่ะครับในอดีตโรงแรมถาวรนะครับ จะเป็นโรงแรมลำดับต้นๆที่ใช้ในการต้อนรับอดีตนายกรัฐมนตรีของไทย ไปจนถึงแขกบ้านแขกเมืองจากต่างประเทศนะครับ ก่อนที่โรงแรมแห่งนี้จะค่อยๆร่วงโรยไปตามกาลเวลาครับ
อันนี้เราพามาดูบรรยากาศภายในนะฮะ ก็จะมีพวกข้าวของเครื่องใช้ใบปลิวโฆษณาเก่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ค่าเข้าบริการก็อยู่ที่คนละสามสิบบาทเท่านั้นเอง เผื่อว่าถ้าเกิดมาเที่ยวแล้วฝนตกก็ลองเลือกที่มาดูที่นี่ เนาะเนาะ
โรงแรมถาวรนะครับก็เป็นหนึ่งในกิจการของตระกูลถาวรว่องวงหรือว่าดิลกกรุ๊ปซึ่งเป็นตระกูลเก่าแก่ของจังหวัดภูเก็ตที่เริ่มต้นทำธุรกิจตั้งแต่การเป็นนายเหมืองนะฮะในยุคสมัยที่เหมืองแร่ยังคงเฟื่องฟูอยู่ในยุคสมัยนั้นนะครับก็ไม่มีใครในภูเก็ตที่ทำธุรกิจอื่นเลยนอกจากเหมืองแร่กับยางพาราก็มีกลุ่มดิลกกรุ๊ปนี่แหละฮะที่เป็นคนกรุยทางพาภูเก็ตออกไปสู่ธุรกิจด้านอื่นๆทั้งธุรกิจที่พักท่องเที่ยวธุรกิจบันเทิงทั้งโรงภาพยนตร์แล้วก็ผับนั่นเองครับ และแม้ว่าผับของโรงแรมนะครับจะปิดให้บริการไปแล้วตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้นะฮะแต่หากเราลองมองลอดกระจกเข้าไปนะครับก็จะสัมผัสได้เลยว่าทุกอย่างยังเหมือนหยุดนิ่งอยู่นับตั้งแต่วันที่หยุดให้บริการยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับ ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับยังไม่ได้มีการจัดวางสิ่งของแบบเป็นประเภทหรือว่าหมวดหมู่นะครับแล้วก็ไม่ได้มีการติดป้ายเพื่อบอกรายละเอียดข้อมูลว่าของเหล่านี้คืออะไรมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะฮะหรือว่าเป็นของใครนะครับ แต่ของหลายๆอย่างนะครับก็สามารถบอกเล่าเรื่องราวได้ด้วยตัวของมันเองโดยเฉพาะโปสเตอร์นะฮะพร้อมลายเซ็นของเหล่าดาราศิลปินนักร้องแต่ในอดีตนะครับซึ่งทุกคนก็จะบอกเล่าถึงความประทับใจนะฮะที่มีเมื่อครั้งที่ได้มาสัมผัสโรงแรมถาวรแห่งนี้ครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบของเก่านะครับหรือว่าอยากย้อนไปสัมผัสอดีตเมื่อวันวานหรือจะมารำลึกความหลังอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าครั้งหน้ามาภูเก็ตก็ลองแวะเวียนมาที่พิพิธภัณฑ์โรงแรมถาวรแห่งนี้ดูนะครับ ออกจากพิพิธภัณฑ์โรงแรมถาวรนะครับเราก็ยังไม่มี plan ว่าจะไปที่ไหนกันต่อนะฮะตอนแรกก็เลยคิดว่าจะกลับไปที่ชิโนทาวน์แกลเลอรี่โฮสเทลก่อนแต่ว่าในระหว่างทางที่เดินกลับมาครับ เราก็ได้สะดุดตากับร้านอาหารที่ทาสีเหลืองทั้งหลังเลยนะฮะแล้วก็มีคนยืนมุงอยู่ที่หน้าร้านจำนวนมากเลย เราก็เลยตัดสินใจที่จะไปหาอะไรรองท้องกันก่อนนะฮะกับนี่เลยร้านคุณจี๊ดราดหน้ายอดผัดครับผม เมนูภายในร้านนะครับก็มีเรียกว่าอ่านกันจนลายตาไปเลยทีเดียวนะฮะแต่ว่าถ้าใครขี้เกียจอ่านเนี่ยเขาก็มีภาพแปะเอาไว้ให้ได้เลือกเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่ามาตอนเที่ยงเนี่ยก็อาจจะต้องเสียเวลารอนานสักหน่อยหนึ่งนะฮะเพราะว่าบอกเลยว่าคนนี่เยอะจริงๆเลยครับ
ไหนๆวันนี้อยู่นอกแผนแล้วก็ นอกแผนให้หมด กับร้านราดหน้าที่จู่ๆ ก็เห็นคนยืนเยอะแล้วเข้าไปกิน เป็นไงมั่ง
อืม
ก็อร่อยดี ก็โอเคเนาะก็
เหมือนคิดหน้าเลยเนอะเดี๋ยวจะไม่อร่อยอร่อยจริง มากินราดหน้าที่ภูเก็ตแต่มาจากไหน
เออ เออ มันติดใจตรงเนี้ยที่แบบว่า ตอนแรกเข้าไปเห็นเขาเขียนว่าอุ๊ยเจ้าแรกในภูเก็ตไอเราก็แบบดีใจอุ๊ยพอเสร็จมีป้ายบนหลังตู้เขียนว่าเจ้าเก่าบางขุนนนท์อ่ะข้างบ้านกูนี่หว่า
อืม
<laughs> เป็นราดหน้าทะเล แต่กลับนึกไม่ออกเลยว่าตรงบางขุนนนท์มีร้านราดหน้าทะเลด้วยอ่ะ
อืม
ค่าเสียหายของมื้อเมื่อกี้เป็นเส้นใหญ่ราดหน้าทะเลเอ้ยไม่ใช่ทะเลอ่ะเส้นใหญ่ราดหน้ารวมมิตรเพราะว่าในจานมันมีหมูด้วย
อืม
เออสอง
หมูเพียบเลย รู้สึกว่ากุ้งตัวเดียวแล้วก็ปลาหมึกแว่นใหญ่ๆหนึ่งแว่นตาหันครึ่ง
ปลาหมึก แต่ เออปลาหมึกมีสองชิ้นนะแต่มันเอามาประกบกันมาได้วงนึง แล้วก็มีปลาทอด สองชิ้น รวมเมื่อมื้อเมื่อกี้ร้อยยี่สิบบาทก็โอเค ให้อภัยได้ตอนแรกแอบโกรธอยู่ที่แบบว่าปลาหมึกน้อยจังแต่มีปลาทอดอร่อยดีก็โอเคให้อภัย ก็ใคร แวะเวียนมาแถวๆตัวเมืองเก่าก็มาทานได้นะ
ก็เหมือนเดิมราคาก็ประหยัดอยู่
ใช่ร้อยยี่สิบบาท
เนาะ
สองจานนะ
ไม่รอพิเศษด้วยมันพิเศษหกสิบบาท
เอาเหรอ เมื่อกี้สั่งด้วยเหรอ
ใช่เมื่อกี้ของเราคือพิเศษนะ
ค่าเสียหายของมื้อเที่ยงของเราร้อยยี่สิบบาทรอดอีกหนึ่งมื้อเหลือมื้อเย็น <laughs> แล้วก็ตอนนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีอีกหนึ่งเรื่องก็คือ แดนเห็นไหมฟ้าโปร่งแดดออกแล้ว
อืม
เดี๋ยวเราจะแวะออกจากเมืองเก่าไปเที่ยวแล้วนะฮะ
อืม
ไปตามไปเที่ยวกันดีกว่าจ้า
สรุปค่าใช้จ่ายประจำ อี พี นี้นะครับ ก็จะมีค่าเข้าชมพิพิธภัณฑ์ สอง แห่งรวมแล้ว แปดสิบ บาท กับค่าอาหารมื้อเที่ยงอีก เจ็ดสิบ บาท เป็นทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เห็นไหมฮะ บอกแล้วว่าภูเก็ตแบบประหยัดนะมันทำได้ อย่าลืมนะครับว่าจ่ายน้อยกว่าก็ไปได้มากกว่า แล้วพบกันตอนหน้า สวัสดีครับ